สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องเรียนครู Sirinard นะคะ วันนี้เราจะมาพูดภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษในหมวดของผลไม้ เราจะเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะ
Apple
Apple
Orange
Orange มาค่ะ คนต่อไปค่ะไปใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อย อะไร
Guava
กาวาอ่ะต่อไปค่ะ
ทุเรียน
Durian
สตรอเบอรี่
Strawberry
Banana
Banana
Mango
Mango
Pineapple
Pineapple คนต่อไปค่ะ คนต่อไปค่ะอ่ะกระโดดด้วยกระโดดด้วย
Apple
Apple ต่อไปค่ะ
เราพูดกับเรียนเรียนบอกฉบับ
ลืมไปก่อนค่ะ ลืมไปก่อน
ทุเรียน
อ่ะ Durian
สตรอเบอรี่
Strawberry
Mango
Mango อ่าทำท่าเซ็กซี่อีกมาค่ะ มาค่ะจำได้ไหมจำไม่ได้ไปต่อหลังค่ะ
ไปไป
จำได้ไหมเพื่อนรอ อ้าว
Orange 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 Orange
อ่า orange ยังดีมีเพื่อนบอก orange ต่อไป
Apple
Apple
ปิ้ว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  Banana
Banana
Mango
Mango ดูกล้องด้วย ดูกล้องด้วย Guava
แก้วอ่ะ
Guava อ่าต่อไป
ทุเรียน
Durian อ่าเต้นมาด้วยเต้นมาด้วย
สบาย
เออสะบัดหน้าด้วย
ต้น แอปเปิล
Apple
บินบินบินไปก่อนนะ สตรอเบอรี่
Strawberry
Pineapple
Pineapple
Mango
Mango
Banana
Banana มายืนทำตัวเซ็กซี่อีกแล้ว
เซ็งนะ
มายืนทำตัวเซ็กซี่อีกแล้วจำได้ไหมคะ
Mango
อ่า mango เอา mango กับเพื่อนอีกแล้วเอาไปค่ะ ไปจำตรงนู้นก่อน แล้วค่อยมาใหม่
Apple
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 Strawberry
ทุเรียน
Durian
Pineapple
Pineapple
Mango บิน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 
Mango
Banana
Banana ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ
ไม่ได้เลย
อ่ะ อะไรคะ
จำไม่ได้
อ่ะจำไม่ได้ไปก่อน ได้ไหมอ้าวมาเต้น <laughs> มาเต้นไปก่อนค่ะ มาเต้น
Apple
Apple
บินบินบินอันนี้ไป
Strawberry
สตรอเบอรี่
Pineapple
Pineapple
Pineapple เอาของเขาไปแล้ว
Mango
Mango มาอีกแล้ว เซ็กซี่มาอีกแล้ว อะไรคะ
Mango
Mango อะไรคะ
Orange Orange
อ่า เพื่อนช่วย Orange Orange